ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับซึ่งเป็นคำวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเกี่ยวกับข้อหารือต่างๆเกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็นประเด็นข้อสงสัยนะครับว่ากรณีบุคคลธรรมดาซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ที่เป็นที่อยู่อาศัยร่วมกันนะครับก็คือมีมากกว่า1คนเนี่ยเป็นเจ้าของนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังเดียวกัน จะมีวิธีการคำนวณในการยกเว้นมูลค่าฐานภาษีไม่เกิน50ล้านบาทเนี่ยอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ ครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับคณะกรรมการวินิจฉัยภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่กค1005/สนพ/98/2564 ลงวันที่ 22 เมษายน 2564 ในเรื่องคำปรึกษาหรือคำแนะนำเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างได้ วินิจฉัยและให้คำแนะนำในกรณีนี้นะครับก็คือว่ากรณีเจ้าของ ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านซึ่งเป็นบุคคลธรรมดานะครับเป็นเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างซึ่งใช้เป็นที่อยู่อาศัยร่วมกันก็คือมากกว่า1คนนั่นเองนะครับ โดยทุกคนเนี่ยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังเดียวกันเนี่ยจะมีวิธีการในการคำนวณยกเว้นมูลค่าฐานภาษีไม่เกิน50ล้านบาทเนี่ยอย่างไรนะครับ คำแนะนำในเรื่องนี้เนี่ยกรณีบุคคลธรรมดาหลายคนนะครับเป็นเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างซึ่งใช้เป็นที่อยู่อาศัยร่วมกัน และทุกคนเนี่ยก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังเดียวกัน จะได้รับการยกเว้นมูลค่าของฐานภาษีไม่เกิน50ล้านบาท เนื่องจากว่ามาตรา 41 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินกำหนดให้ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เจ้าของเป็นบุคคลธรรมดาใช้เป็นที่อยู่อาศัยและมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎร์ในวันที่1มกราคมของปีภาษีนั้นนะครับให้ได้รับการยกเว้นมูลค่าฐานภาษีในการคำนวณภาษีไม่เกิน50ล้านบาท ดังนั้นเนี่ยที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจึงไม่สามารถ ใช้สิทธิ์ยกเว้นเกิน50ล้านบาทได้ก็หมายความว่า บ้านและที่ดินเนี่ยหนึ่งหลังแต่ว่าอยู่กันหลายคนนะครับก็ได้รับการยกเว้นมูลค่าฐานภาษีเนี่ยไม่เกิน50ล้านบาทเช่นเดียวกันนะครับไม่สามารถใช้สิทธิ์ยกเว้นเกิน50ล้านบาทได้นั่นเองนะครับ